พระไตรปิฎกฉบับหลวงภาษาไทยเล่มที่ 4 วินัยปิฎกมหาวรรคภาคที่ 1 หัวข้อ 56 ทรงเทศนาโปรดพระเจ้าพิมพิสาร ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ตำบลคยาสีสะตาม พระพุทธาภิรมย์แล้ว เสด็จจาริกไป โดยมรรคา อันจะไปสู่พระนครราชคฤห์ พร้อมด้วยภิกษุ สงฆ์หมู่ใหญ่จำนวน 1,000 รูป ล้วนเป็นปุรณชลิน เสด็จจาริกโดยลำดับถึงพระนครราชคฤห์แล้ว ทราบว่า พระองค์ประทับอยู่ใต้ต้นไทรชื่อ สาธุประดิษฐ์เจดีย์ อ้าวไม่มีสา ชื่อสุประดิษฐ์เจดีย์ ในสวนตาลหนุ่ม เขตพระนครราชคฤห์นั้น ข้อ 57 พระเจ้าพิมพิสารจอมเสนามคธ จอมเสนา มคธราช ได้สดับข่าว ถนัดแน่ว่าพระสมณโคดมศากยบุตรทรงผนวชจากศากยตระกูล เสด็จพระนครราชคฤห์โดยลำดับประทับอยู่ใต้ต้นไทรชื่อ สุประดิษฐเจดีย์ในสวนตาลหนุ่มเขตพระนครราชคฤห์ ก็แล พระกิตติศัพท์อันงามของท่านพระโคดมพระองค์นั้น ขจรไปแล้วอย่างนี้ว่าแม้เพราะเหตุนี้เหตุนี้พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นทรงเป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบสมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะเสด็จไปดีทรงทราบโลก ทรงเป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึกไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้เบิกบานแล้วเป็นผู้จำแนกธรรมพระองค์ทรง ทำโลกนี้พร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกให้แจ้งชัดด้วยพระปัญญาอันยิ่งของพระองค์เอง แล้วทรงสั่งสอนหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณะพราหมณ์เทพ และมนุษย์ ให้รู้ ทรงแสดงธรรมงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดทรงประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์อันหนึ่ง การได้เห็นพระอรหันต์ทั้งหลายเป็นเห็นปานนี้เห็นปานนั้นเป็นการดี หลังจากนั้น พระเจ้าพิมพิสารจอมเสนา มคธราช ทรงแวดล้อมด้วยพราหมณ์คหบดีชาวมคธ12 นหุตะ แปลว่าอะไรไม่รู้ เสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ครั้นถึงแล้วถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วประทับณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ส่วน พราหมณ์คหบดีชาวมคธ12 นหุตะ นั้นแลบางพวกถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่ควรสวนข้างหนึ่ง บางพวกได้ทูลปราศัยกับพระผู้มีพระภาค ครั้นผ่านการปราศัยพอให้เป็นที่บันเทิงเป็นที่ระลึกถึงกันไปแล้ว จึงนั่งณที่ควรสวนข้างหนึ่ง บางพวกประคองอัญชลีไปทางพระผู้มีพระภาคประทับ แล้วนั่งณที่ควรสวนข้างหนึ่ง บางพวกประกาศนามและโคตรในสำนักพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่ควรสวนข้างหนึ่ง บางพวกนั่งนิ่งอยู่ณที่ควรสวนข้างหนึ่ง ครั้งนั้น พราหมณ์คหบดีชาวมคธ12 นหุตะนั้นได้มีความดำริว่า พระมหาสมณะประพฤติพรหมจรรย์ในท่านอุรุเวลกัสสปะ หรือว่าท่านอุรุเวลกัสสปะ ประพฤติพรหมจรรย์ในพระมหาสมณะลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงทราบความดำริในใจของพราหมณ์คหบดีชาวมคธ12 นหุตะนั้นด้วยพระทัยของพระองค์ได้ตรัส กับท่านพระอุรุ เวลกัสสปะด้วยคาถาว่าดังนี้ ดูก่อนท่านผู้ อยู่ในอุรุเวลามานาน เคยเป็นอาจารย์สั่งสอนหมู่ชฎิลผู้ผอม เพราะกำลังพจน์ ท่านเห็นเหตุอะไรจึงยอมสละเพิงเสียเล่า ดูก่อนกัสสปะเราถามเนื้อความนี้กับท่าน ท่านละ เพิงที่บูชาเสียทำไมเล่า ท่านพระอุรุเวลกัสสปะทูลตอบว่ายันทั้งหลายกล่าวยกย่องรูปเสียงและรส ที่น่าปรารถนาและสตรีทั้งหลายข้าพระพุทธเจ้ารู้ว่านั่นเป็นมลทินในอุปธิทั้งหลายแล้วเพราะเหตุนั้นจึงไม่ยินดี ในการเซ่นสรวงในการบูชา พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าดูก่อนกัสสปะก็ใจของท่านไม่ยินดีแล้วในอารมณ์คือรูปเสียงและรสเหล่านั้นดูก่อนกัสสปะ ก็เมื่อเป็นเช่นนั้นจิตของท่านยินดีในสิ่งใดเล่า ในเทวโลกหรือมนุษย์โลกท่านจงบอกข้อนั้นแก่เรา ท่านพระอุรุเวลกัสสปะ ทูลตอบว่า ข้าพระพุทธเจ้า ได้เห็นทางอันสงบไม่มีอุปธิไม่มีกังวลไม่ติดอยู่ในกามภพ ไม่มีภวะเป็นอย่างอื่น ไม่ใช่ธรรมที่ผู้อื่นแนะให้บรรลุเพราะฉะนั้นจึงไม่ยินดีในการเซ่นสรวงในการบูชา ข้อ 58 ลำดับนั้น ท่านพระอุรุเวลกัสสปะลุกจากอาสนะ ห่มผ้า อุตราสงฆ์เฉวียงบาซบเศียรลงที่ พระบาทของพระผู้มีพระภาคแล้วกราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้า พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเป็นศาสดาของข้าพระพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าเป็นสาวก พระผู้มีพระภาคเป็นพระศาสดาของข้าพระพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าเป็นสาวกพระพุทธเจ้าข้าลำดับนั้น พราหมณ์คหบดีชาวมคธทั้ง12นหุตะนั้น ได้มีความเข้าใจว่าท่านพระอุรุเวลกัสสปะประพฤติพรหมจรรย์ใน พระมหาสมณะครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคทรงทราบความปริวิตกแห่งจิตของพราหมณ์คหบดีชาวมคธทั้ง12นหุตะนั้นด้วยพระทัยของพระองค์แล้วทรงแสดง อนุ ปุพพิกถาคือ ทรงประกาศทานกถาศีลกถา สัคคกถาอันนี้ยังอ่านไม่จะคล่องนะ โทษความต่ำทรามความเศร้าหมองของกามทั้งหลายและอานิสงส์ในการออกจากกาม เมื่อพระผู้มีพระภาคทรงทราบว่า พวกเขามีจิตสงบมีจิตอ่อนมีจิตปลอดจากนิวรณ์มีจิตเบิกบาน มีจิตผ่องใสแล้วจึงทรงประกาศธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ทรงยกขึ้นแสดงด้วยพระองค์เองว่าด้วยพระองค์เองคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคดวงตาเห็นธรรมปราศจากธุลีปราศจากมลทินว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมด มีความดับไปเป็นธรรมดาได้เกิดแก่พราหมณ์คหบดีชาวมคธ11นหุตะ ซึ่งมีพระเจ้าพิมพิสารเป็นประมุขณที่นั้นนั่นแล ดุจผ้าที่สะอาดปราศจากมลทินควรได้รับน้ำย้อมเป็นอย่างดีฉะนั้นพราหมณ์คหบดีอีกหนึ่งนหุตะ แสดงตนเป็นอุบาสกอ้าว ทำไมเป็นอุบาสก ข้อ 59 ครั้งนั้นพระเจ้าพิมพิสารจอมเสนา มัคคทราช มาคัทราช มาคัทราช ไม่ใช่มัคคทราชนะ ได้ทรงเห็นธรรมแล้วได้บรรลุธรรมแล้ว ได้ทรงรู้ธรรมแจ่มแจ้งแล้ว ทรงมีธรรมอันยัง ลงแล้ว ทรงข้ามความสงสัยได้แล้ว ปราศจากถ้อยคำปราศจากความ สงสัย ทรงถึงความเป็นผู้ แกล้วกล้าไม่ต้อง ทรงเชื่อผู้อื่นในคำสอนของพระศาสดาได้ทูลวาจานี้ต่อพระผู้มีพระภาคว่าครั้งก่อนเมื่อหม่อมฉันยังเป็นราชกุมารได้มีความปรารถนาห้าอย่างบัดนี้ความปรารถนาห้าอย่างนั้น ของหม่อมฉันสำเร็จแล้ว ความปรารถนาห้าอย่างหนึ่งครั้งก่อน เมื่อหม่อมฉัน ยังเป็นราชกุมารได้มีความปรารถนาว่าไฉนหนอชนทั้งหลายพึงอภิเษก เราในราชสมบัติดังนี้นี้เป็นความปรารถนาของหม่อมฉันประการที่หนึ่งบัดนี้ความปรารถนานั้น ของหม่อมฉันสำเร็จแล้วพระพุทธเจ้าข้า 2. ขอพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพึงเสด็จมาสู่แว่นแคว้นของหม่อมกระฉันนั้น นี้เป็นความปรารถนาของหม่อมฉันประการที่สองบัดนี้ความปรารถนานั้นของหม่อมฉันสำเร็จแล้วพระพุทธเจ้าข้า 3. ขอหม่อมฉันพึงได้เฝ้าพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นนี้เป็นความปรารถนาของหม่อมฉันประการที่สามบัดนี้ความปรารถนานั้นของหม่อมฉันสำเร็จแล้วพระพุทธเจ้าข้า 4. ขอพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นพึงแสดงธรรมแก่หม่อมฉันนี้เป็นความปรารถนาของหม่อมฉันประการที่สี่บัดนี้ความปรารถนานั้นของหม่อมฉันสำเร็จแล้วพระพุทธเจ้าข้า 5. ขอหม่อมฉันพึงรู้ทั่วถึงธรรม ของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น นี้เป็นความปรารถนาของหม่อมฉันประการที่ห้าบัดนี้ความปรารถนานั้นของหม่อมฉันสำเร็จแล้วพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าข้าครั้งก่อนหม่อมฉันยังเป็นราชกุมารได้มีความปรารถนาห้าอย่างนี้ บัดนี้ความปรารถนาห้าอย่างนั้นของหม่อมฉันสำเร็จแล้ว ภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนักภาษิตของพระองค์ไพเราะนัก พระพุทธเจ้าข้า พระองค์ทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยายอย่างนี้เปรียบเหมือนบุคคล หงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงทางหรือส่องประทีปในที่มืดด้วยตั้งใจว่าคนมีจักษุจักเห็นรูปดังนี้ หม่อมฉันนี้ขอถึงพระผู้มีพระภาค พระธรรมและพระภิกษุสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอพระองค์จงทรงจำหม่อมฉันว่าเป็นอุบาสก ผู้มอบชีวิตถึงสรณะจำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไปและขอพระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ จงทรงรับภัตตาหารของหม่อมฉันในวันพรุ่งนี้ พระผู้มีพระภาคทรงรับด้วยดุษฎียภาพ ครั้งนั้นครั้นพระเจ้าพิมพิสารจอมเสนา มคธราช ทรงทราบการรับนิมนต์ของพระผู้มีพระภาคแล้วลุกจากที่ประทับถวายบังคมพระผู้มีพระภาค ทรงทำประทักษิณแล้วเสด็จกลับไป 60 หลังจากนั้นพระเจ้าพิมพิสารจอมเสนา มคธราช รับสั่งให้ตกแต่งของเคี้ยวของฉันอันประณีตโดยภารตีนั้นแล้วให้เจ้าพนักงานไปกราบทูลภัตตาการแด่พระผู้มีพระภาคว่าถึงเวลาแล้วพระพุทธเจ้าข้าภัตตาหารเสร็จแล้วขณะนั้นเป็นเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคทรง อันตร วาสกแล้ว ทรงถือบาตรจีวร เสด็จพระพุทธดำเนินสู่พระนครราชคฤห์พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่จำนวน 1,000 รูป ล้วน ปุรณ ชฎิล 61 ก็โดยสมัยนั้นแลท้าวสักกะจอมทวยเทพทรงนิมิตเพศเป็นมานพ เสด็จพระ ดำเนินนำหน้าภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขพางขับคาถาเหล่านี้ ว่าดังนี้ คาถาสดุดีพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคมีพระฉวีเสมอด้วยลิ่มทอง สิงคี ทรงฝึกอินทรีย์แล้วทรงพ้นวิเศษแล้วเสด็จประพาสสู่พระนครราชคฤห์พร้อมด้วยพระปุรณชฎิลทั้งหลายผู้ฝึกอินทรีย์แล้วผู้พ้นวิเศษแล้ว พระผู้มีพระภาค มีพระฉวีเสมอด้วยลิ่มทองสิงคีทรงพ้นแล้ว ทรงพ้นวิเศษแล้วเสด็จประเวศ สู่พระนครราชคฤห์พร้อมด้วยพระปุรณชฎิลทั้งหลายผู้พ้นแล้วผู้พ้นวิเศษแล้ว พระผู้มีพระภาคมีฉวีเสมอด้วยลิ่มทองสิงคีทรงข้ามแล้ว ทรงพ้นวิเศษแล้วเสด็จประเวศสู่พระนครราชคฤห์พร้อมด้วยพระปุรณชฎิลทั้งหลายผู้พ้นแล้ว ผู้พ้นวิเศษแล้ว พระผู้มีพระภาคมีพระฉวีเสมอด้วยลิ่มทองสิงคี ทรงสงบแล้วทรงพ้นวิเศษแล้วเสด็จประเวศสู่พระนครราชคฤห์พร้อมด้วยพระปุรณชฎิลทั้งหลายผู้สงบแล้วผู้พ้นวิเศษแล้ว พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ทรงมีอริย วาสธรรม10 ประการเป็นเครื่องอยู่ทรงประกอบด้วย พระกำลัง10ทรงทราบธรรมคือ กรรมบท10และทรงประกอบด้วยธรรมอันเป็นของพระอาเสขะ10มีภิกษุบริวาร1,000เสด็จสู่ พระนครราชคฤห์ ข้อ 62 ประชาชนนั้นแล ประชาชนได้เห็นท้าวสักกะจอมทวยเทพแล้วพากันกล่าวอย่างนี้ว่าพ่อหนุ่มนี้มีรูปงามยิ่งนักน่าดูนักน่าชมนักพ่อหนุ่มนี้ ของใครหนอเมื่อประชาชนกล่าวอย่างนี้แล้วท้าวสักกะจอมทวยเทพได้กล่าวต่อประชาชน นั้นด้วยคาถาว่าดังนี้พระผู้มีพระภาคพระองค์ใดเป็นนักปราชญ์ ทรงฝึกอินทรีย์ทั้งปวงแล้ว เป็นผู้ผ่องแผ้วหาบุรุษเปรียบไม่ได้ ไกลจากกิเลสเสด็จไปดีแล้วในโลกข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ข้อ 63 ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเสด็จพุทธดำเนินไปสู่พระราชนิเวศของพระเจ้าพิมพิสารจอมเสนา มคธราช ครั้งนั้นแล้วครั้นถึงแล้วประทับนั่งเหนือพระพุทธอาสน์ที่เขาจัดถวายพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ จึง พระเจ้าพิมพิสารจอมเสนา มคธราช ทรงอังคาสภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขด้วยขาทนียโภชนียาหาร อันประณีตด้วยพระหัตถ์ของพระองค์ จนให้พระผู้มีพระภาค เสวยเสร็จทรงนำพระหัตถ์ออกจากบาตรห้ามพัดแล้ว จึงประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งท้าวเธอได้ทรงพระราชดำริว่าพระผู้มีพระภาคพึงประทับอยู่ณที่ไหน ดีหนอ ซึ่งจะเป็นสถานที่ไม่ไกลไม่ใกล้จากบ้านนัก สะดวกด้วยการคมนาคมควรที่ประชาชนผู้ต้องประสงค์ เข้าไปเฝ้าด้วยกลางวันไม่พลุกพล่านกลางคืนเงียบสงัดเสียงไม่กึกก้องปราศจากลมแต่ชนที่เดินเข้าออก ควรเป็นที่ประกอบกิจ ของผู้ต้องการที่สงัดและควรเป็นที่หลีกเร้นอยู่ตามสมณวิสัย แล้วได้ทรงพระราชดำริต่อไปว่าสวนเวฬุวันของเรานี้แล ไม่ไกลไม่ใกล้จากบ้านนักสะดวกด้วยการคมนาคม ควรที่ประชาชนผู้ต้องประสงค์จะพึงเข้าไปเฝ้าได้กลางวันไม่พลุกพล่านกลางคืนเงียบสงัด เสียงไม่กึกก้องปราศจากลมแต่ชนที่เข้าออกควร เป็นที่ประกอบกิจของผู้ต้องการที่สงัด และควรหลีกเร้น อยู่ตามสมณ วิสัยพิฉะนั้น เราถวายสวนเวฬุวันแก่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขดังนี้ลำดับนั้น จึงทรงจับ พระสุวรรณ พิงคาร ทรงหลั่งน้ำน้อมถวายแด่พระผู้มีพระภาค ด้วยพระราชดำรัสดังนี้ว่าหม่อมฉันถวายสวนเวฬุวันนั้นแก่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคทรงรับ อารามแล้วและทรงชี้แจงให้พระเจ้าพิมพิสารจอมเสนา มคธราช ทรงเห็นแจ้งสมาทานอาจหาญร่าเริงด้วยธรรมมีคาถาแล้วเสด็จลุกจาก ที่ประทับเสด็จกลับต่อมา พระองค์ ทรงมีธรรม พระองค์ทรงธรรมมี พระองค์ทรงธรรม พระองค์ทรงธรรมธรรมมีคาถาในพระเหตุนั้นเป็นข้อมูล นั้นแล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตอาราม จบ ทรงเทศนาโปรดพระเจ้าพิมพิสาร กี่นาที ต่อเนื่องนะ หมดแล้ว แยกคอไปแล้วกัน